สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KRUU FUNG Channel นะครับ วันนี้นะครับ จะมา review หูฟังนะครับ แบรนด์ MOKAX นะครับ Studio In Ear Earphone นะครับ นะฮะนี่ นะครับ หน้าหูฟังเป็นอย่างนี้ฮะ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่านะครับ หูฟังแบรนด์เนี้ยนะครับจะมี คุณภาพแล้วก็วัสดุ ของสินค้าเนี่ยนะครับ จะดีหรือไม่ดีนะครับแล้วตอนท้ายผมจะมาเฉลย นะครับว่าราคาเท่าไหร่ นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นะ แกะกล่องมา นี่ครับ ดูแพ็กเกจก็นะครับโอเคนะฮะ ดูจากกล่องจากอะไรเขาละนะฮะ โอเคใช้ได้เลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับอันนี้เป็น หูใส่นะครับ earphone แบรนด์ MOKAX นะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าวัสดุข้างใน มันเป็นยังไง นะครับแกะมาแล้ว อ่าทีนี้มาดูนะครับ มาดูส่วนหูฟังก่อนนะครับ จะพันเล็กน้อย เดี๋ยวเรามาดูวัสดุกันก่อนนะครับว่า ของจีนเนี่ยมันจะมีวัสดุดียังไงนะจากเท่าที่ผม สัมผัสดูนะฮะ วัสดุมันก็โอเคใช้ได้นะ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วน ตรงนี้นะฮะ MOKAX นะครับอันนี้เป็นปุ่มกด กดหยุดกดเล่นนะครับ แล้วก็สาย สายค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับสายค่อนข้างแข็งแรงเลย นะครับ ส่วน ตัวนี้นะครับ หัวเสียบมันก็ สามจุดห้า มิลลิเมตร นะครับ เดี๋ยวเรามาดู หูของมันนะครับ อันนี้ซ้ายและขวา เพื่อนดูนะฮะ ตรงส่วนตรงนี้นะครับเป็นยาง นะครับ วัสดุของเขาโอเคครับ พอใช้ได้อยู่นะครับ ในระดับหนึ่ง นะครับ ซ้ายขวา เดี๋ยวผมจะลอง ใส่หูแล้วก็ลองเสียบฟังดูนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าเพื่อนๆฟังว่า มันจะ หลังจากที่เราฟังเพลงแล้วเนี่ย เสียงมันจะดีขนาดไหนนะครับ กับแบรนด์นี้ นะครับ และเดี๋ยวผมจะมาเฉลยกันว่า แบรนด์นี้ราคาเท่าไหร่ คุณภาพเป็นยังไงนะครับ ดีหรือไม่ดี นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเทสกับ โทรศัพท์ดูนะครับว่ามันจะมีเสียง มีคุณภาพขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูกัน นะครับ ไปฟังกับ YouTube นะครับ ฟังปราโมทย์แล้วกันเนาะ ด้านขวามีเสียงครับผม ด้านซ้ายมีเสียง โอเคครับ เสียง ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีครับ กับราคา ห้าสิบสาม บาทนะครับ โอเคเลย นะครับ เดี๋ยวผมจะปรับเพิ่มวอลลุ่มดู โอ้โห เสียงสุดยอดครับ โอเคครับ ในราคานี้ ในราคา ห้าสิบสาม บาท โอ้ เสียงใช้ได้เลยครับลูกค้า ขนาด ฟังข้างเดียวยังชัดแจ๋วเลย ถือว่าคุ้มครับกับราคานี้ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็นะครับ ร้าน ดี ไอ วาย เลยนะฮะ นะครับ ลองไป ซื้อหากันได้นะครับ ดี ไอ วาย ใกล้บ้าน พอใส่หูสองข้างมันกระชับมากครับ ไม่เจ็บ แล้วก็สายมันค่อนข้างจะแข็งแรง ดีไซน์ก็โอเค ดีไซน์ถือว่าถูกใจผมเลยนะครับ แบรนด์นี้เลยนะครับ ใครสนใจก็ไปซื้อได้ครับผม ดี ไอ วาย ใกล้บ้านหรือ Lazada Shopee นะครับ ราคา สี่สิบหกถึงห้าสิบ กว่าบาทประมาณนี้นะครับ แล้วแต่นะครับ ลองไปดูกันนะครับผม เสียงเสียง confirm เลยใช้ได้ ถ้าท่านที่ชอบแบบ ไม่ต้องเน้น เอ่อ เบส เน้นอะไรมากมายนะครับ แบบนี้ แล้วก็เป็น small talk ได้ด้วยนะครับ ถือว่าโอเคครับผม ผ่าน ผ่านในราคานี้ หวานเจี๊ยบครับ ราคาหวานเจี๊ยบเลย โอเคนะครับ ครับ หลังจากที่ชมคลิปเสร็จแล้ว อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดติดตามนะครับ ผมจะมารีวิว ในคลิปหน้า เดี๋ยวถ้ามีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกนะครับผม ครับ โอเค วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ